หลายคนมักจะพยายามทำให้ม้าเข้าใจเรา จนมองข้ามไปว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องพยายามเข้าใจมัน ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เกิดจากสาเหตุอะไร พอเราไม่เข้าใจตรงนี้ จึงทำให้เราเกิดความใจร้อนขึ้นมา ต้องการให้เขาได้ดั่งใจเราบ้าง พอเขาทำไม่ได้ก็เกิดการลงโทษ การตี จนม้าบางตัวเข็ดแล้วก็หลอนไปเลย การฝึกม้าจริงๆมันมีอยู่2วิธี วิธีแรกก็คือการลงโทษ กับวิธีที่2ก็คือการให้รางวัล แต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่เห็น เรามักจะใช้การลงโทษมากกว่า การให้รางวัล เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้ผลเร็วทันใจดี โดยเราไม่ได้คำนึงถึงจิตใจม้าหรอกว่า ม้าจะรู้สึกยังไง นึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก เพื่อที่จะให้ได้ดั่งใจตัวเราเลย อย่างที่ผมเคยบอกไปในครั้งก่อนๆว่าม้าเป็นสัตว์ขี้กลัวแล้วก็ระวังตัวเองสูงอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการปกป้องตัวเอง ถ้าไม่วิ่งก็ ต่อต้าน ต่อสู้เรา ก่อนฝึกเราต้องรู้ก่อนว่าม้ามีความกลัวเรามากน้อยแค่ไหน ยิ่งม้าใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่เขาขี้กลัวอยู่แล้ว กลัวว่าเราจะไปทำอันตรายกับเขา ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ใช้ความรุนแรง ความรุนแรงอาจใช้ได้ต่อเมื่อเขา ทำร้ายเรา ที่เหลือคือความเข้าใจล้วนๆ ว่าทำไมเขาถึงบักถึงยก ถึงสลัดเรา จริงๆมันไม่ใช่ความดื้อแต่มันมีอะไรมากกว่านั้น เขาอาจจะคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเขา เขาจึงทำทุกวิถีทางที่จะพ้นจากตรงนั้น จึงเป็นเรื่องปกติเลยที่เขาปกป้องตัวเอง แต่คนเราเห็นว่ามันดื้อ มันพยศไปลงโทษไปตีเขา หนักขึ้น จนเขามีท่าทีที่กลัวไปเลย ถ้าอยากจะฝึกม้าไม่ว่าจะเป็นม้าใหม่หรือม้าเก่า อยากให้ใช้วิธีการ ให้รางวัล ให้ทุกครั้งที่เขาทำได้ ยิ่งเป็นม้าใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดมาก ไม่ใช่อยู่ๆนึกจะขึ้นขี่ก็ขึ้นเลย อาศัยความเหนียวแล้วก็ความชำนาญของตัวเรา มันก็ไม่แปลกที่เขายกเขาบักสลัดเราลงมา การฝึกม้าใหม่ ความเก่งอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องใช้ความเข้าใจด้วย เข้าใจเนี่ยคือเข้าใจเขานะ ไม่ใช่เข้าใจเรา ก่อนจะขึ้นเนี่ยเราเคยพาเขามาออกกำลังกายไหม เคยพาเขามาวิ่งเล่น สร้างความคุ้นเคยไหม หรือนึกอยากจะใช้งานก็ใช้เลย วิ่งเพื่ออะไร วิ่งเพื่อ สร้างกล้ามเนื้อ สร้าง balance ให้ม้าเนี่ยรับน้ำหนักเราได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่ นึกอยากขี่ก็ขี่ โดยที่ไม่ได้สนใจว่า ม้ามี balance หรือไม่มี พอขี่ไปก็โซซัดโซเซ ดังนั้นจึงอยากให้เอาเขามาออกกำลังกายสร้าง balance ประจำอย่างสม่ำเสมอ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าถ้า ไม่ให้รางวัลเนี่ยเขาจะไม่ทำ จริงๆแล้วถ้าเราคิดแบบนี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังเห็นแก่ตัว เพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้งานเขาแล้วเขาทำดีแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีรางวัลให้เขา เพราะเขาไม่ใช่ทาสที่จะรับใช้เรา ถ้าเรายังคิดว่าเขาเป็นเพื่อนนะ ก็ควรที่จะมี รางวัลให้เขานะครับ จริงๆการให้รางวัลเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่ทำให้เขาเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้อง ฝึกขั้นสูงอะไรเลย เริ่มจากแรกๆเราก็สามารถให้รางวัลได้ การให้รางวัลเนี่ยเป็นอะไรที่สากลเนี่ยนิยมมาก ดังนั้นเราควรที่จะมีของกินติดมือตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฝึกเขา มันจึงไม่ใช่แค่การฝึกม้าอย่างเดียว แต่มันเป็นการฝึกตัวเราด้วย ให้เป็นคน มีความอดทน เป็นคนหัดใจเย็น รู้จักรอไม่รีบร้อน ที่สำคัญก็ต้องหาความรู้ ใหม่ๆตลอดเวลา และการฝึกม้ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สวัสดีครับ